ผมเพิ่งมารู้ตัวเองนะครับว่าผมยังไม่เคยทำคอนเทนต์พวกแบบ top 5 เมาส์ top 5 แผ่นรองเมาส์ top 5 Headphone อะไรอย่างนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนั่นหรอว่าผมเคยทำแบบ top Gaming Gear ที่ผมใช้ในช่วงสิ้นปี 2023 ที่ผ่านมาเนาะว่าในปี 2023 เนี่ยอะไรมันแบบเข้ารอบอะไรอย่างนี้บ้างถูกไหมแต่ว่า dedicated top 5 อะไรเงี้ยผมยังไม่เคยทำนะครับซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาเปิดตัวเป็นคลิปแรกนั่นเองก็คือ top 5 เมาส์ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2024 ของตัวผมเองนะครับเป็นเมาส์ที่ผมแบบใช้บ่อยๆชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็วนมาใช้แบบตลอดเวลานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อถ้าเกิดว่ามันมีนะไว้ทางด้านล่างนะครับไปเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ WLMouse Beast X นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Beast X ตัวนี้เนี่ยถ้าทุกคนเคยดูรีวิวของผมนะครับก็อาจสงสัยว่าพี่ไม่ได้ชอบเจ้าตัว Beast X Mini มากกว่าหรอก็ใช่นะครับณตอนนั้นเนี่ยผมชอบ Beast X Mini มากกว่าเพราะว่าผมจับ Fingertip ใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยผมเปลี่ยน grip ของผมมาแล้วนะครับเป็นแบบ Pincher Claw ที่ค่อนข้างที่จะ aggressive นะคือผมแบบจับแบบจิกค่อนข้างที่จะจัดมากๆเลยนะครับช่วงหลังๆมาเนี่ยในการเล่น Valorant อะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้มันก็เลยเหมาะกว่าในการจับจากพวกนั้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเหตุผลที่มันอยู่อันดับ 5 ของผมในวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมใช้มันในการเล่นเกมพวกแบบโควักเล่นในการเล่น Apex เนี่ยผมใช้ตัวนี้เยอะมากๆเลยนะครับช่วงหลังใช้งานคู่กับ Glass Hook Akari แล้วก็ Pad Smith แผ่นกระจกของ Pad Smith เขาอะเนาะมันเป็นรูปทรงเดียวกันนะครับกับเจ้าตัว Finalmouse Ultralight X Medium หรือว่า Lion นั่นเองคือเป็นทรงที่แบบแบนๆไม่ได้มีรูปทรงที่มันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะแบบติดในเรื่องของไอ้ side grill ของมันนะครับไอ้แบบ side profile เนาะที่มันเป็นรูแบบแท่งๆอย่างนี้เนาะบางคนจับไปแล้วมันแบบนิ้วจมอะไรต่างๆนานาผมก็ไม่ได้แบบมีปัญหานั้นมากนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆกับ side profile ของทาง ULX เนี่ยที่มันเป็นรู honeycomb เนาะผมก็ prefer honeycomb ของอันนี้มากกว่านะครับเพราะว่าเหมือนกับนิ้วมันไม่โดนอะไรบาดอะทุกคนอันนี้มันเวลาคุณจับลงไปอะคุณจะรู้สึกว่ามันแหลมไปมันจะมีความแหลมนิดนึงนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงๆอะจับไปเรื่อยๆมันก็มองข้ามได้เว้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณสลับไปมายังไงมันก็รู้สึกได้นะครับแต่ว่านั่นแหละยังไงมันก็เป็นรูปทรงเดียวกันผมก็เป็นคนที่ชอบทรงของ Finalmouse อยู่แล้วนะครับแบบมันจับยังไงก็ได้จะ palm จะแบบ claw grip จะ pincher จะ fingertip เนี่ยตัวนี้มันก็สามารถทำได้นะครับแล้วมันก็ทำได้ดีด้วยเนาะบวกกับ build quality ของมันนะครับที่มันเป็นแมกนีเซียมนะยังไงมันก็ดีกว่า Ultralight X แน่นอนแบบหลายเท่าเลยนะครับ Ultralight X แม่งดอกเด็กกันทุกคน <laughs> แม่งไม่แข็งแรงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยแกะมันด้านในออกมานะโครงสร้างภายในมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเก็บงานได้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับแม้ว่าจะมี flex อยู่บ้างแต่มันไม่จำเป็นจะต้องไปบีบมันขนาดนั้นนะคือการใช้งานปกติจับมันลงไปในการใช้งานเล่นเกมเนี่ยคุณไม่รู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเมาส์ตัวนี้แน่นอนมันแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเจ้าเมาส์ตัวนี้แล้วกันก็คือเรื่องของสวิตช์ที่เขาใช้เนาะเป็น Omron Optical นะครับเป็น Optical Switch ที่ผมชอบที่สุดแล้วคือมันเบามันลั่นง่ายแล้วมันก็รู้สึกคมนะเวลาคุณกดไปเวลาผมกดไปอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันสนุกในการกดในขณะเดียวกันมันก็ไม่มีแรงต้านนิ้วไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลย ซึ่งเจ้าตัว batch แรกนะครับไอสีที่ผมมีเนี่ยหรือว่าไอสีพวกดำทองดำฟ้าอะไรเงี้ยเขาไม่มีขายแล้วนะครับทุกคนมันจะถูกแทนที่ด้วยเจ้าตัว Collab กับ Fabulous Beast แล้วนะครับซึ่งทาง Mouse Innovation เนี่ยเขาก็มีขายอยู่ณตอนนี้นะซึ่งผมได้ยินมาว่าเจ้าตัวนั้นอะ feedback ดีนะแบบสัญญาณดีขึ้นแบตเตอรี่อึดกว่าเดิมมากๆเลยนะครับแล้วก็ในการใช้งานเนี่ย 4K หรือว่า 8K ก็แบบ performance ดีกว่าเจ้าตัวนี้นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของสัญญาณแกว่งนิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อเจ้าตัวนั้นเพราะว่ามันเป็นรูปทรงเดียวกันผมก็เลยแบบไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ 5,990 บาทของ Fabulous Beast นะครับ ทีนี้มาดูอันดับ 4 ของผมกันบ้างนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ Razer Viper Mini Signature Edition นะครับ ซึ่ง <laughs> เมาส์ที่แพงที่สุดของผมนะ แต่มันอยู่แค่อันดับ 4 เว้ยทุกคน แต่ว่านั่นแหละสำหรับผมมันคือเมาส์แมกนีเซียมนะครับ ที่ดีที่สุดในโลกคุณภาพดีที่สุดในโลกนะครับ ไม่ต้องบอกผมนะว่าเมาส์แบบ Chinese mouse อะเนาะแบบราคาพันสองพันเป็นแมกนีเซียมเหมือนกันคุ้มค่าก็เยอะอะไรเงี้ยมันก็เข้าใจได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้จับเทียบกันจริงๆนะครับแบบมีโอกาสได้จับตัวนี้เนาะคุณจะไม่มีทางปฏิเสธได้เว้ยว่าสิ่งนี้มันคือคุณภาพอะแบบ Chinese mouse แม่งแบบเบลอ <laughs> แม่งเทียบไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าเกิดว่านำมาเทียบกันในแง่ของแบบความคุ้มค่าอะไรเงี้ยแน่นอนว่ายังไงตัวนี้มันก็ไม่มีทางคุ้มค่าแน่นอนเว้ยเมาส์ราคา 10,000 กว่าบาทอะยังไงต่อให้มันดีมันเลิศแค่ไหนทำมาจากเพชรทำมาจากอุกกาบาตอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีทางจะต้องแบบ worth 10,000 กว่าบาทอะยังไงเมาส์มันก็คือเมาส์อะเนาะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมแกะภายในทุกคนดูเนี่ย งานประกอบอะไรต่างๆนะครับ พวก reinforced เหล็กอะไรเงี้ย สิ่งนี้มัน over engineer over build มากเลยเว้ย มันแข็งแรงมันแบบ คุณไม่ปฏิเสธว่าสิ่งนี้แบบไม่ได้ลงรายละเอียดในการทำออกมา มันคืองาน craft ของเมาส์ที่แทบจะละเอียดที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาจนถึงณตอนนี้แล้วก็ได้นะครับ ในราคา 10,000 กว่าบาทเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมซึ่ง Razer เนี่ยถือว่า ทำการบ้านออกมาได้ดีทุกคน อย่างน้อยสิ่งที่เขาขายมันแพงก็จริง แต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมามันก็เป็นเมาส์ที่แบบพรีเมียมเช่นกันไม่เหมือนคุณซื้อแบบแบรนด์เนม Gucci Celine หลุยส์วิตตองอะไรประมาณนั้นนะให้ feeling ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ย มันอาจจะเหมือนไม่ได้ติด grip tape ใช่ไหม แต่ผมติดอยู่นะทุกคน มันอาจจะแบบเนียนมากๆ สวยมากๆ ใช่ไหม แต่อันนี้คือ Laonda Super Thin Grip นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกันแหละกับที่ผมติดไว้ใน OP18k ที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วใช่ไหม เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องสั่งนอกเท่านั้นเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆเนี่ย ยังไงก็ ฝากทักไปหาร้าน Mouse Innovation ก็ได้นะครับว่านำเข้ามาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะนำเข้ามาได้เนาะเพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Laonda นะครับเรื่องของเซ็นเซอร์ภายในเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกัน เจ้าตัวนี้นะครับเขาผลิตออกมาเมื่อประมาณปี 2023 เดือน 2 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งเซ็นเซอร์ที่เขาใช้ภายในเนี่ยจะเป็น 3950 นะครับเขาใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับทุกคนอาจจะเป็นตัวแรกที่ใช้ 3950 เลยก็ได้นะ คือเขาไม่ได้โฆษณาหรอกว่าเป็น 3950 นะเขาโฆษณาเป็น Razer Focus Pro Something like that ประมาณนั้นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดผมแกะเข้าไปเนี่ยมันเขียนว่า 3950เว้ยซึ่ง <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่แล้วยินดีด้วยนะคุณใช้ 3950 มาก่อนใครแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับในด้านของเรื่องของสเปคภายในเรื่องของ Engineer เรื่องของ Structure การดีไซน์ Build Quality หรือว่าในฐานะคุณภาพของเมาส์หนึ่งตัวเนี่ยณตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกว่าจะมีเมาส์ตัวไหนนะครับแทนที่จะตัว Razer Viper Mini SE ได้เว้ยมันมาตะโกนคำว่าพรีเมียมออกมาจริงอะทุกคนถึงแม้ว่ามันอาจจะแพงไปหน่อยผมพูดอีกทีถึงแม้ว่ามันอาจจะแพงไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญหาเรื่องเงินจริงๆคุณจะไม่สามารถหาเมาส์ที่มีคุณภาพองค์รวมที่ดีกว่าตัวนี้ได้อีกแล้วยิ่งถ้าคุณจับมาถนัดนะครับมันจะยิ่งแบบ end game ของคุณแน่นอนนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจจริงๆ Razer เขายังปล่อยเป็น drop ๆอยู่มาเรื่อยๆนะครับอาจจะแบบ 2-3 เดือนครั้งอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆก็ลองไปติดตาม Twitter ของทาง Razer ก็ได้เขาอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะเขาจะปล่อยตอนไหนบ้างนะครับอันดับ 4 ของผมนะครับ Razer Viper Mini SE ตัวต่อมานะครับอันดับ 3 ของผมเนาะซึ่งก็จะเป็น Razer เหมือนกันนะครับ Viper V3 Pro ตัวนี้เนาะซึ่งผมก็คิดว่าไม่ต้องอวยอะไรมันมากกว่าเดิมอีกแล้วในคลิปรีวิวของมันเนี่ยผมก็แบบอวยไปเยอะมากๆแล้วนะครับผมคิดว่ามันยังคงเป็นแบบ universal mouse เนาะคือแบบคุณจะชอบมันมากๆเว้ยสำหรับคนหมู่มากนะครับสามารถจับ palm ได้ claw ได้ pincher ได้ fingertip ได้ยิ่งถ้าคุณมือแบบตั้งแต่ 17 จนถึง 22 เซนเนี่ยผมมองไม่ออกเลยว่าคุณจะไม่ชอบมันยังไงนะครับแบบมันดีมากๆอ่ะคุณต้องลองดูสักครั้งนะคุณอาจจะแบบชอบมันมากกว่า GPX ชอบมันมากกว่าเจ้าตัว Razer Viper Mini SE อะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกเนี่ยแต่คุณภาพมัน ไปไกลมากเว้ยสำหรับ Viper นะซึ่งก็แน่นอนแหละว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เมาส์ตัวจบของผมนะครับเพราะว่าอย่าลืมผมเป็นคนมือเล็กใช่ไหมตัวนี้มันเป็นแบบ shell ค่อนข้างที่จะเกือบใหญ่แล้วครับมันก็แบบอาจจะไม่ใช่เมาส์ที่จับถนัดที่สุดสำหรับผมแต่ว่าผมก็ยินดีที่จะใช้มันนะถ้าเกิดผมไม่มีเมาส์ตัวไหนแบบผมเป็นคอน sumer ธรรมดาคนหนึ่งแล้วผมหาเมาส์ดีๆสักตัวจบสักตัวเนี่ย มันเป็น option ที่ผมรู้สึกว่าผมจะมองมากกว่า Superlight แน่นอนนะตอนนี้นะครับแล้วก็ผมลองแกะภายในของเจ้าตัวนี้มาดูเนี่ยสิ่งนี้มันออกแบบมาได้ดีมากๆเว้ยมันดีกว่าเจ้าตัว Viper V2 Pro เยอะเลยนะครับตัว PCB ของทางสวิตช์กับตัวเซนเซอร์ของเขาเนี่ยมันแยกกันเลยนะแล้วก็ในแต่ละแผง PCB เนี่ยมันทำ engineer ออกมาได้แบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆเลยนะครับแม่งมีแบบ antenna เนาะเหมือนแบบเป็นเสาหรือว่าเป็นเหล็กอะไรไม่รู้เหมือนแบบ ยานใน Star Wars ทุกคนซึ่งก็ไม่รู้มันทำหน้าที่อะไรเหมือนกันนะอาจจะทำให้แบบเรื่องของstructure มันแข็งแรงอะไรประมาณนั้นมั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ที่เขาใช้ภายในเนี่ยจะเป็น Razer FP2 หรือว่าจะเรียกเต็มๆว่า Focus Pro Gen 2 ก็ได้นะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชัวร์นะว่ามันคือ 3950 ตัวใหม่จากทาง PixArt นะครับแต่แค่ rebrand แล้วนั่นเอง แล้วก็ใช้คู่กับ Nordic MCU ด้วยนะ สามารถรันได้ 8K Polling Rate ณตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับเมาส์พลาสติกตัวหนึ่งเนี่ย ผมมองว่าทั้งดีไซน์ภายนอกภายในคุณภาพของมันโดยรวมเนี่ย มันถือว่า Amazing มากๆเว้ยซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่าบางคนก็อาจจะแบบถามว่าทำไมพี่จะต้องสนใจข้างในด้วย คนเราซื้อไปยังไงมันก็ไม่ได้แกะข้างในออกมาดู ไม่ได้แบบสนใจว่าข้างในจะเป็นยังไงอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าผมเป็นรีวิวเวอร์เนาะไม่ได้ทุกคนจะมีโอกาสเข้าถึงเมาส์ได้เยอะหรือว่าหลากหลายเหมือนผมนะผมก็มีโอกาสผมก็ลองแกะเมาส์ของผมเองเพื่อโชว์ให้ทุกคนดูก็ได้ว่าภายในเป็นยังไงไอ้ 5,000 บาทที่คุณจ่ายไปเนี่ยสิ่งที่คุณได้กลับมามันคุ้มค่าไหมซึ่งในราคาของเขานะครับ 5,000 กว่าบาท แต่ว่าสิ่งที่คุณได้มาแม่งดีขนาดเนี้ยมันเป็น no brainer จริงเว้ยถ้าเกิดว่าคุณหาเมาส์ที่แบบ universal อ่ะแบบคุณไม่ต้องคิดอะไรมากคุณแค่ ซื้อมาวางมือไปใช้งานได้เลยแบบไม่ต้องกังวลว่าคุณจะจับมันถนัดไหมเนี่ย นี่ก็เป็น option ที่ดีแล้วกันแต่ว่าคุณต้องลองเองนะแล้วผมก็แนะนำว่าคุณอาจจะต้องมือใหญ่กว่า 17 เซนขึ้นไปนิดนึงนะครับถึงจะจับมันได้แบบดีที่สุดนะซึ่งมุมมองของผมนะครับต่อ Razer นะอันนี้เขาไม่ได้จ่ายผมไม่ได้จ้างให้ผมพูดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมพูดด้วยตัวของผมเองนะในช่วง 1-3 ปีหลังมาเนี่ย Razer เป็นแบรนด์ mass แบรนด์เดียวนะครับที่ฟัง community ได้ดีที่สุดและเขาปรับปรุงทุกอย่างที่มันมีปัญหาในรุ่นเก่าๆแล้วก็ทำออกมาให้มันดีกว่าในรุ่นใหม่นะครับทั้ง design language นะครับการดีไซน์ของตัวเมาส์เนาะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูมินิมอลขึ้นมันอาจจะแบบไม่ได้เกมเมอร์จ๋าเหมือนที่มันเป็น Razer สมัยก่อนแล้วเหมือน Viper V2 Pro เนี่ยแต่ผมกลับชอบมันมากกว่าเดิมเว้ยเพราะผมเป็นคนแบบผมไม่ชอบอะไรฉูดฉาดทุกคน บางคนจะพูดว่ามันแบบไม่สวยเท่าก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องปัจเจกอะเนาะแต่ว่าสำหรับผมอะผมต้องชื่นชมสิ่งที่ Razer เขาทำต่อ community จริงๆเว้ยมันทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ มาอันดับ 2 ของผมนะครับ ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ได้อยากยกขึ้นมาเป็นอันดับ 2 หรอก แต่ผมก็ใช้งานมันเยอะจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Finalmouse Ultralight X Tarik Lion ตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงถึงแม้ผมจะชอบมันแค่ไหนนะครับ แต่มันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยเว้ยแบบมากๆทุกคน ซึ่งสำหรับเจ้าตัว Ultralight X UX ตัวธรรมดาตัวสีดำเนาะทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินปัญหามาเยอะแล้วนะครับว่าแบต1แบต2เนี่ยเรื่องของ shell flex เรื่องของสวิตช์เรื่องของ scroll wheel ไม่ center เรื่องของงานประกอบแบบบีบไปแล้วมันยวบไปเลยเนี่ยมีปัญหาเยอะใช่ไหมแบบเยอะแบบเยอะมากๆอะทุกคน ซึ่งแบบหลังๆเนี่ยเขาก็ถูกปรับปรุงมาเยอะแล้วนะครับยิ่งเป็นตัว Pro Series ของ Tarik ตัวนี้เนี่ยเรื่องของ coating ด้านบนสีฟ้าๆอันนี้เนี่ยเขาก็ปรับเป็น smooth coating แล้วนะครับมันดีกว่าเดิมเว้ยแต่ว่าไอ้ขาวๆด้านข้างสองด้านเนี่ยแม่งเหมือนเดิมเว้ยแม่งลื่นลื่นมากๆเลยนะแต่ผมกลับไม่ติดเท่าไหร่รู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้ไม่ได้ติดอะไรมากนะครับแต่ว่าใน unit ของผมนะครับมันก็ยังมีปัญหาอยู่เว้ยเพราะว่าถ้าสังเกตด้านล่างของตัวเมาส์ของผมเนี่ยตัว shell ด้านล่างกับตัวไอ้ด้านบนเนี่ยมันจะประกบกันไม่สนิทอ่ะอันนี้ผมทั้งแกะออกมาไขสกรูให้มันแน่นขึ้นแล้วพยายามให้มันแน่นขึ้นแล้ว แต่มันก็ยังไม่ประกบสนิทอยู่ดีนะครับซึ่งผมไปดูรีวิวต่างประเทศมาเนี่ยบางคนไม่เจอปัญหาด้วยซ้ำบางคนบอกว่า flawless ไปเลยแต่ผมมีปัญหาทุกคน <laughs> ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงเหมือนกันนะ ผมได้ยินว่าบางคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็มีสวิตช์เบิลแล้วนะครับสำหรับตัว Tarik ตัวนี้เนาะซึ่งอันเนี้ยยังไม่เท่าไหร่อยากให้ทุกคนดูภาพอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น shell ที่ผมแกะออกมาเนาะผมบีบไปเนี่ยแม่งยวบแบบยวบมากๆเลยเว้ยแทบจะทำให้แบบถ้าผมบีบแรงกว่านี้เนี่ยมันอาจจะหักก็ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาจะต้องแบบ เป็น reverse engineer ขนาดนั้นอะถ้าเกิดเทียบกันกับเจ้าตัว Starlight 12 Starlight 10 อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนั้นเป็น build quality แล้วก็ดีไซน์ที่ดูดีกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่ามากๆเลยนะครับ คุณจ่ายเงินสำหรับตัวใหม่ไปราคาพอๆกันแหละ แต่เป็นรุ่นใหม่อะมันก็ควรจะดีกว่าใช่ไหม แต่อันนี้มันเหมือนเป็นแบบ reverse engineer มันอ่อนแอมากกว่าตัวเก่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ feeling ในการจับไปเนี่ย มันไม่ได้ดีกว่า Starlight เลยจริงๆ <laughs> ผมไม่เอาจริงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นทรง Finalmouse ทุกคน เป็นทรงที่แบบผมมาจับยังไงก็ได้ เป็นทรงที่ผมแค่วางเมาส์ไปใช่ไหม ผมหลับตา ผมแปะเมาส์ลงไป ผมก็สามารถเล่นเกมได้เลยอ่ะ ผมจะ palm จะ claw จะ fingertip เนี่ย ผมไม่ได้แคร์ด้วยซ้ำว่าผมจะจับยังไงบนเมาส์ตัวนี้ ผมแค่เล่นเกมอะทุกคน <laughs> เออน่าจะเข้าใจนะ มันเป็นทรงแบนๆที่แบบสามารถจับได้ทุกแบบอะมันเป็นเมาส์ที่safe แล้วกันสำหรับผมนะ เออ ผมก็เลยถึงแม้ว่าจะเกลียดมันแค่ไหนนะครับ build quality มันจะบัดซบแค่ไหน แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นทรงเนี้ย มันเป็น Finalmouse ทุกคน ผมก็ยังชอบมันอยู่ดีนะ ถ้าเกิดเขาทำรุ่นต่อๆไปได้แข็งแรงจริง ไม่ค่อยโยกอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะใช้มันเป็นตัวหลักก็ได้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้น่าเสียดายจริงที่มันมีปัญหาเยอะขนาดนี้นะครับเออ มาอันดับหนึ่งของเราในวันนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะต้องสงสัยอะไรมาก ผมอวยไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ในคลิปรีวิวของเจ้าตัวนี้เนาะ Endgmaegear OP1 8K ตัวนี้นะครับ นี่คือ number one ของผมเป็น king ของผมณตอนนี้นะครับทุกคน ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้มันตลอดเวลาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังเป็น the most used นะครับ เป็นตัวที่ผมใช้งานบ่อยที่สุดทั้งนั้นทั้งในการเล่นเกม Apex Valorant อะไรเงี้ย ผมก็ใช้ตัวนี้แค่สลับสีนะครับ เพราะว่าบนเจ้าตัวสีขาวตัวนี้เนี่ย ผมจะติดเป็น Onda Grip ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็ feet เนี่ยผมจะใช้เป็นแบบเต็มแบบ PTFE แบบ 100%นะครับ แล้วก็สวิตช์ภายในเนี่ยจะเป็น Zippy สวิตช์แอบจะแบบแน่นๆนิดนึงเนาะ อันนี้คือผมไว้ใช้เล่น Valorant โดยเฉพาะเลยเว้ย เพราะว่า feet ใหญ่เนี่ยมันจะมีความ control ที่ผมแบบรู้สึกว่ามันควบคุมได้มากกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว สีดำตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะติดเป็น side grip เนาะที่เขาแถมมาในกล่องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านใต้เนี่ยผมจะใช้เป็นไซโคลนของทาง Ghost Glide เนาะ แล้วก็สวิตช์เนี่ยผมจะใช้เป็นHuano 100M นะครับ มันจะเป็นสวิตช์ที่เบาเนาะ อันนี้เนี่ยผมมาใช้ในการเล่น Apex ในการเล่น KovaaK เป็นหลักนะครับ เพราะว่าในการ tracking ในการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ย feet dot feet Cyclone แล้วก็สวิตช์ที่มันเบากว่าเนี่ยมันทำได้ดีกว่าบนเจ้าตัวสีขาวของผมนะครับ ก็สลับสลับไปใช้มาตลอดเวลานะในการเล่นเกมนะครับ ซึ่งก็น่าจะบอกได้ อย่างชัดเจนนะว่าผมเป็น OP1 8K Enjoyer แค่ไหนเนาะทำไมมันถึงเป็นเบอร์หนึ่งของผมนะครับ คือเอาตามจริงมันอาจจะแบบไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันก็ยังมีสายอยู่ใช่ไหม Razer เป็น 3395 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไป 3950 กันหมดแล้วใช่ไหม 8K polling rate เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มีเห็นกันเยอะแยะนะครับ มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรใช่ไหม แต่ว่าเหตุผลที่ผมใช้มันเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเมาส์ทรง claw grip สำหรับคนมือเล็กเว้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเมาส์ท้ายโด่งหน้าต่ำเนี่ย เราก็จะนึกถึงพวกแบบ Atlantis Mini Solar V2 Solar 4K หรือแม้แต่ Pulsar X2H Mini ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ทั้ง 3-4 ตัวที่แบบมีในตลาดตอนนี้เนี่ย มันก็แอบจะกว้างอยู่ดีเว้ย ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเมาส์ที่แบบแคบเลยเว้ยทุกคน แล้วก็ปีกของมันในช่วงท้ายของมันเนี่ยมันโด่งก็จริงนะ แต่มันไม่บานออกอะซึ่งเวลาจับไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ force มือผมให้ผมจับ claw ขนาดนั้นนะผมจะจับเป็นแบบ pincher ก็ได้ จะเป็น fingertip ก็ได้ หรือว่าจะแบบ palm ไปเลยอย่างเงี้ยผมก็ยังโอเคที่จะใช้มันได้ มันให้แบบความ versatile นะครับความหลากหลายในการจับที่มากกว่า ซึ่งผมก็เป็นคนที่แบบอยากมีความหลากหลายในการจับอยู่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่มีตัวไหนมาแทนตัวนี้ได้แต่ว่าถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะดีแค่ไหนเนี่ยยังไงมันก็มีสายทุกคนเอาตามจริงผมก็ไม่ได้ชอบที่มันมีสายเท่าไหร่ผมยังรู้สึกถึงสายตลอดเวลานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมอะใช้ 1,600 dpi 0.12 in game เนาะเป็น sens ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะช้าเว้ยแบบบางทีมันก็เหนื่อยเวลาสะบัดเร็วๆอะไรเงี้ยยังไงสายมันก็ยังอยู่ตรงนั้น ผมรู้สึกได้ตลอดเวลานะครับยังไง สุดท้ายแล้วผมก็ยังรอเจ้าตัว OP1 WUD นะครับผมรอตัวนี้เนี่ยเป็นใช้ coating เดียวกับ Viper V3 Pro สีขาวเนาะใช้เป็น 3950 นะครับ run 8K ได้น้ำหนักประมาณ 45-46 กรัมเนี่ย แม่งจะเป็น end game กับผมแบบแท้แท้จริงอะแบบไม่น่าจะมีตัวไหนมาแทนได้นะครับ แต่ว่าเนี่ย XM2W นะครับที่เขาโฆษณาว่าจะออกมาเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ออกมาขายแบบเป็นทางการเลยทุกคน เพราะงั้นถ้าเกิดว่าต้องรอ OP1W จริงๆเนี่ยผมว่ารอไปอีก 4-5 ปีถึงจะมีออกมานะครับ แต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะยังไงผมก็ยังใช้ตัวนี้ต่อไปแหละ ยังไม่มีตัวไหนมาแทนผมได้นะครับ จนถึงณตอนนี้เนาะนี่คืออันดับหนึ่งของผมณตอนนี้และยังไม่มีตัวไหนมาแทนแน่นอนทุกคน แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยอยากจะพูดถึง Honorable Mention นิดนึงเนาะตัวที่แบบไม่ได้เข้ารอบแต่ว่าผมอยากพูดถึงแล้วกัน ตัวแรกเลยก็คือ VXE R1 Pro นะครับ ตัวนั้นเนี่ยในราคาพันต้นๆ1,100เนี่ยมันไม่มีตัวไหนมาแทนได้เลยเว้ยเป็นรูปทรงแบบ X2V2 ท้ายโด่งหน้าต่ำขนาดก็แบบกลางๆเนาะคือมือคุณแบบ 16 จนถึงแบบ 19 20 เนี่ยคุณจะชอบมันแน่นอนเว้ยถ้าเกิดงบจำกัดจริงๆ ยังไงตัวนั้นก็เป็นตัวที่ผมแนะนำมากๆนะครับให้ซื้อมาลองเนาะแต่ว่ามันคือเมาส์จีนทุกคนถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็อาจจะต้องซ่อมเองให้ร้านในไทยซ่อมเองอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้ารับได้ก็ banger สำหรับราคานั้นแน่นอนเว้ยอีกตัวนึงที่ผมก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเหมือนกันนะช่วงหลังๆนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ Sprime PM1 ตัวนี้นะครับมันเป็น Hybrid Ergo กับสมมาตรนะครับแต่ว่าก็อย่าไปเรียกมันว่า Ergo เลยเพราะว่าความรู้สึกเวลาคุณจับไปเนี่ยมันก็คือ GPX 2 นะครับที่เล็กลงแล้วก็ มีความบานออกไปทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยนิดนึงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบมือไซส์ผมแล้วกัน แล้วคุณจับ GPX 2 ไม่ถนัดเนี่ยตัวนี้คุณอาจจะชอบมันมากกว่าก็ได้นะครับ ตอนที่ผมใช้งานมันเนี่ยผมก็รู้สึกว่า happy เล่นใน Valorant ไปตั้งหลายตานะครับ ก็นั่นแหละเป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่ราคาไม่ได้แรงมาก 3,990 นะครับ แต่ว่าคุณภาพก็ถือว่าดีเลยน้ำหนักก็เบาด้วยนะครับ ส่วนคนที่เรียกร้องแล้วกันเจ้าตัว Lamzu Thorn นะครับ ก็ยังอยู่ใน list อยู่นะ แต่ว่าผมแค่ไม่ได้ติด1-5 เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้ใช้มันบ่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมเลือกเมาส์ Ergo ตัวที่ผมถนัดที่สุดเนี่ยก็ยังไงก็ยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับ Lamzu Thorn เนาะซึ่งถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับ Finalmouse Razer Viper Mini SE WL Mouse นะครับ หรือว่าRazer Viper V3 Pro หรือแม้แต่เจ้าตัว OP18k เนี่ย ทุกตัวถือว่าเป็นเมาส์ที่ไม่สูงไม่อ้วนค่อนข้างที่จะแบนนะครับ แบบผมเป็นคนชอบเมาส์แบนๆนะรู้สึกว่ามันให้อิสระในการจับที่สูงดีแบบจับยังไงก็ได้มันแล้วแต่ผมบางวันผมก็จับ fingertip บางวันผมก็จับ claw บางวันก็จับ pincher อะไรเงี้ยผมก็เลย prefer แนวนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจตัวไหนพิเศษทิ้งลิงก์การซื้อไว้ทางด้านล่างนะครับ วันนี้ไปก่อนทุกคน